เหล้าก่อน จันชูจะไปไหนอ่ะ โอ้
เดี๋ยวไป
<laughs> ช่วงนี้แรงคลิปเหลือเกินไม่ได้ถ่ายคลิปเลยวันนี้เนี่ยคลิปแรกนั่นไงโอ้โห
สวัสดีครับ
เหรียญตกหวบเลย
เออ
เพิ่งได้ยี่สิบเหรียญนี่
คว้ามานนท์
<laughs>
บอกให้ไปกับพี่ก่อน
ไปอะไรกับข้าวกับผมเนาะ
กับข้าวสดหรืออะไร
สดแล้วหมูไก่แตงกวาเต็มไปหมดเลย
อู้เขายังไม่ได้กินหรอก
เหล้าอีกต้องเอาเหล้าไปให้เขาอีก
เหรอ
ช่างเก่งก็ฝากซื้อเบียร์หนึ่งลัง เบียร์เบียร์แล้วลีโอลังหนึ่งแล้วก็เหล้าขาวขวดใหญ่ ฮะ
รอพี่ก่อน
ก็รอเลยก็ผมบอกว่าไปบ่ไหมช่างเก่งเลี้ยงเบียร์ โอ้ เร็ว ปั่นลมหน่อย <laughs>
ไปกับ
หายใจฮะ
ไปไปกับถึงบ่อแล้ว
อ้าวกลับมาคืน
ที่ เออเก้าคืน
เห็นคลิปอยู่พี่ชู <laughs> พี่ชูมานานตะชายเออต้องไปบ่อแน่นอนแหละ
จะไปถึงแล้วพี่บอกว่าซื้อน้ำมันให้ไอเอ็กก่อน
เพกมายัง
ยังเลยอีกนาเดียว นาเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เสร็จยังตัวนั้นอ่ะ อ๋อพี่ต้องย้ายสองร้อยไปนู่นแล้วก็วาเลนไทน์ ไปคืน
ไม่มันไทยไม่ได้ มันเสร็จแล้ว
อ้าววาเล วาเลนไทน์ย้ายไปไหน
ก็ย้าย เจ้ายาเขียวไปลงหน้างานใหม่
เออ
ที่ไปดูแล้ว
หน้างานตรงไหน
ที่หน้างานตรง ไอ้ทางลาดยางเลี้ยวเลี้ยวขวาไป
รถดำต้องวิ่งไหม
ไม่อันนี้งานชุบงานเหมา
อ๋อแล้วเราผมแล้วถ้าเสร็จตรงนี้รถดำไปตรงไหนต่อ มาแล้วเนี่ยพี่ก็ไปด้วย
เสร็จง่ายป่ะโด
เฮ้ยอีกสองสามวันก็เสร็จแล้วมั้งวันนี้น่าจะได้อยู่สามร้อยกว่าเที่ยวละ ก็ห้าห้าร้อยเที่ยวอ่ะ น่าจะได้
ไม่เสร็จง่ายหรอก
วันนี้ได้คนละสี่สิบ
ไอ้กุศล
โอ้ใครกูสาเนี่ยไม่มีน้ำเลยเนี่ย <laughs> ฝนตกกี่รอบกี่รอบน้ำไม่ขึ้นสิ ขุดใหญ่เกินเนี่ยตอนแรกมันเล็กกว่านี้
ต้นอะไรขึ้นเต็มเลยนั่น
ไหน
มันต้องตัดออก
ตัดทำไม
ไม่ให้มันขึ้นไง
โอ้
ถ้าไม่ขึ้นก็สระพังอ่ะ
ตอนแรกสระมันเล็กกว่านี้ครับแล้วไปขุดใหญ่กว่าเดิมทีนี้ไม่มีน้ำเลย
เห็นไหม ใครกลัว
ปกติเขาล้างรถตรงนี้แหละจานชูมาขุดปุ๊บน้ำหายหมดเลย โอ
สระนี้
้
ไม่เต็มง่ายหรอกเชื่อถ้ามันไม่มีทาง
ประมาณปีหนึ่งอะไม่เต็มหรอก
มันเต็ม
ปีนี้ก็ไม่เต็มเอ้า ตีเลยดินมันจะถล่มลงมาหมดก่อนนะจะไหลลงมาหมด
นานาข้าวนั่นไอ้หน้าข้าวนั่นแหละ
อ๋อ
ถึงจะได้น้ำเต็ม
บอ เขาจะสูบออกหรือว่าไง
ฝนตกตลอดนะ
โอ้ตรงนี้มันอยู่เนินด้วยเนาะ มันเนินมันอยู่ตรงเนินพอดีไงครับเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ไอ้ฝั่งทางอะไรนะ
เฮ้ย วันนั้นจอดไว้อย่างงี้เลยเหยื่อหายเลย
ทาง บอ มีคนมาขโมยอ่ะ
<laughs> ตัดเอาไปเสีย ใช้ไปใช้กรนเอาเลย
เออ ขนาดอยู่หน้าบ้านตรงไฟแล้วนี่เนาะ ธรรมดาที่ไหน ยังไม่ได้เป่าหม้อน้ำมาสามวันแล้วอะรถผมอะโอ้
ไปบ้านไม่ได้แล้วไม่คนติดโควิดเต็มเลย
อะ อีอย่าว่าไปบ้านเลยแถวนี้ <laughs> แถวนี้
แถวนี้ยังอันตราย
นี่ศูนย์เด็กติดแล้วครับ
บ่
คนหนึ่งครับอ้าวถามคุณเอดูว่า
บ้านจะรวยอะเต็มเลย
ฮะ
จริง
อีก็เขาว่ามันมันก็ติดกันทุกคนแหละ
ไอ้ ย่า <laughs> ไอ้คิดว่าปลอดภัยเหรอ
ยากกลุ่มเสี่ยงสูง เมียพี่ก็เสี่ยงสูง
เอ้ยก็ไปไปด้วยกันทั้งหมดเนาะไหว
เอาก็ก็ญาติกันทั้งหมู่บ้านแล้วเนาะ
เออแล้วตายตายตาย
ตาย
ตายเลย
ตายแต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็รักษาตามอาการเก่า
ไปเลย
ไม่ไปเอากับข้าวไปให้ทีมงาน
ไปรอพี่เลย
ไปแล้วครับ โอ้ แซะดินจนเนี่ยดูดิ เหมือนมันช้ำในครับเนี่ยมันเป็นยังไงเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนเลือดข้างในอ่ะ เจ็บมากเลยตอนนี้เจ็บมือครับเจ็บมือข้างนี้ ไม่ใช่ว่า ไม่เคยทำงานหนักนะ แต่ว่า ไอ้เหล็กแซะดินอ่ะมัน มันบาดมือไหมมันไม่ได้บาดมือหรอกมันสีอ่ะ ไฟไม่ติดข้างหนึ่งแล้วนี่ไฟหลีไฟหลีหรือไฟเบรกน่าจะไฟเบรกครับ เลย เลยเลยเลย เลยมาเลย มาเลย เลยเลย โอ้ เอาเทรลเลอร์ไปย้ายเอ่อ เจ้ายักษ์เขียวครับ เพื่อที่จะ ไปหน้างานใหม่ เหมือนจะขับง่ายขึ้นแล้วนะใส่เกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ โอ้ เสียงโหดมากเลย ฟูโซเสียงโหดสุดแล้วนะผมว่า ฟูโซกับ เอส เจ็ดร้อย อ่ะชอบเสียงชอบเสียงฟูโซกับ เอส เจ็ดร้อย ครับฟูโซก็จะเป็นตัวพิตานอ่ะ หก เอ็ม หก เอ็ม หกสิบ หรือ หก เอ็ม หกสิบเอ็ด หก เอ็ม หกสิบเอ็ด หรือเปล่า ตัวนั้นอ่ะเสียงโหด แล้วก็ เอส เจ็ดร้อย เอส เจ็ดร้อย นี่ เสียงสุดจัดเลยครับ เสียงมันจะแบบ เสียงมันใหญ่อะ แต่เมกา เสียงมันก็ มันก็ใหญ่นะแต่เสียงมันจะ มันเหมือนมันมันไม่ใหญ่เท่า เอส เจ็ดร้อย นะ เครื่องมันเล็กกว่าไงเล็กกว่าเยอะ แค่สองสองร้อยกว่าเองนะ เอส เจ็ดร้อย ตั้งสามร้อยกว่าสี่ร้อย นี่ครับ โอ้โหนี่ทำงานเหนื่อยทั้งวันครับ นี่เจอปัญหาหลายอย่างอยู่ แต่เราไม่พูดดีกว่า ปล่อยไปครับไม่ใช่ เอ่อหน้าที่ไม่ใช่อะไรครับ สู้เราเก็บแรงเก็บอะไรไว้ทำงานดีกว่านะครับ ยังไม่ได้ล้างรถเลยช่วงนี้ ก็อาจจะมีคนบอกว่าเออขับรถไม่ดูแลรถก็มันไม่มีเวลานะ เนี่ยถ้าผมล้างรถอ่ะ ผมก็ต้องไปล้างที่เขื่อนอะไรอย่างงี้นะครับมันจะได้ไม่เปลืองน้ำล้างอย่างนี้เปลืองน้ำครับ เพราะว่าใช้น้ำประปาแพงครับเดือนหนึ่งเดือนละเป็นพันนะครับน้ำประปา แต่วันนี้ก็เช็ครถเสร็จแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้เป่าหม้อน้ำมาสามวันแล้ว ยังไม่ได้แตะหม้อน้ำมาสามวันแล้ว ยังแบบ <laughs> กังวลอยู่เรื่อง ความร้อนแต่ก็ แต่ก็ขับไปดูความร้อนไปถ้ามันขึ้นก็พักเพราะว่า หม้อน้ำเรามันไม่มีที่เป่าเนาะผมจะเป่าที่ร้านมันก็แพงครับ เป่าที่ร้านนี่เป็นร้อยนะครับเป่าหม้อน้ำนี่ สู้เอาไว้เป่าเองดีกว่าเดี๋ยวรอเวลาว่างจะไปเป่าอยู่แถวบ้าน เสียบอยหรือเปล่าแถวไอ้ สาย สายสิบเอ็ดนะครับร้านช่างข้อ เช็คก่อน โอเคครับ อยู่ น็อตผมว่ามันสั้นไปนะ เนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวยาว พี่อันก็ยิงมามันสั้นเกินไง ทีนี้มัน <laughs> ขับไปแล้วมันหลุด แกน่าจะ แปะแปะหรือเปล่า น่าจะไม่ได้แปะนะ เนี่ยถ้าเกิดถ้าไม่ใช่งานนอกจริงๆนะอันนี้จะเป็นงาน พี ซี วาย แปะก็อยู่นะแต่ว่า แต่ว่า ผมไม่แต่ว่าไม่มั่นใจไงคืออย่างเดียวก็ถามอยู่ว่ายิงเลย ผมก็อ่ะยิงเลยยังไงแปะไปมันไม่มั่นใจครับนี่ก็ยิงน็อต นี่ ยิงน็อต นี่ยิงน็อตครับตัวนี้แปะได้เพราะว่ามันเรียบ ถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยนี่เห็นไหม มันเป็นยังไงอะไรมันเป็นไหนโค้งอ่ะมันแปะไม่อยู่ครับมันต้องยิงน็อตแปะอยู่เนี่ยแต่ว่ามันก็ต้องยิงน็อตคือเก่า นี่เหมือนกันเดี๋ยวนี้ผมว่าจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้ครับเป็นแบบอันเล็กอย่างเงี้ยมันจะสวยกว่า ตามจริงก็อยากได้งานยุ่นอยู่นะแต่ว่าเงินไม่ถึงครับ แต่งไปราคาก็ยิ่งสูง เนี่ยผมถามกระจังหน้านะหนึ่งหมื่นอ่ะเนี่ยแค่เนี้ย หนึ่งหมื่นงานเอ่อของศูนย์ part ศูนย์แท้ ถ้าเป็นหน้าเลดมันจะสวยไหมผมว่าไม่สวยหรอก ครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ